เจ้าก็ได้ก็ข่อยมาบ่แม่น
ตายแล้ว
เล่น
เล่นหัวใจเจ้าของย่างบันย่างบ่
แซ่บบ่
ใจบ่ของย่างไงบ่
ใส่เอาทุก
อยู่บนหน้าวัดป่าแล้วก็ว่า
เล่นไม่ได้
ว่าชนกำแพงดิ บ่ใช่วัดว่าบ่ได้ว่าชน
ขอพี่เลย
กำแพงดิ
สมองไหลมาอุดหูไว้
โอ้ ไม่ไป
นี่ เอากระสังไป เฮ้ย กูเล็กไหม เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาลงมา กินลงมา กินลงเลย
หยุด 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 เราก็โยนขึ้นมาปิด
โอ้ ขาบ่ขึ้น
ใส่แต่อันนั้นมาใส่
เดี๋ยวเข้าไปล้างอยู่
มันทุกนี่เนี่ย
นี่น่ะบูนั่นน่ะ นี่ เนี่ย แบงค์เลย ตุ่มเนี้ย
มาเอาโยนมาลงนี่ครับ เอาน้ำมาเอาเนี่ยไป เอาตา
อะไร
ไปเขาใส่น้ำมันสิตายปลาคอหลายที่
ดินเรียบเลย
เหมือนลง
นี่มันบ่มีใหม่มีหยังเลย
ดินไหลเลย
คือบ่มีผู้ใดถ่ายวิดีโอไว้เว้ยตะกี้อะ
ให้มาตอน
ตลกว่ะ
ลงมาทั้งก้อนเลย ไม่ลงมาได้ไง มันก็
แม่สมใจ
โห
สไลเดอร์พอดี
สไลเดอร์เลยนะ
ไอเบียร์ ไอเบียร์ขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง เรียบเลยนะเบียร์ รอบเลยนะ แบงค์อย่าไปตั้งมัน
ตัวน้อยตัวนั้น ตัวน้อยว่าทนละตัวดิ
หมด ครับ โอนไปแล้วครับผม
ดึงมา ลงมาขึ้นนะ ดึงมันขึ้นนะ
หมด บักตาแดง บักตาแดงนี่ผมลง นี่อันนี้คือเขาบ่บอกกูนะ กูกับกูบ่รู้
บ่ได้บ่เนาะหนูนี่เนาะ
นั่ง เอาไปลงสวนทำลงเกี่ยวกัน เอาตั้งไว้ธรรมดาบ่ เหมือนกับเขาจังสาปากสู
รอบสุดท้ายบ่เขานี่
นี่จบเลยแล้ว
เรียบร้อย สองรอบ
มึงต่อยังจากมันบ้าง
ตะเวนแดงแทงใจอายคือทอดบ้าน คือทอดแข็งแหงตาหวาน ตอนเที่ยวชมงานคู่กับคำแพง ยามบุญบ้านเฮา บ่าวสาวแอวเว้ายามแล